Bring that ass back like a boom, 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 boom.
รับเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกทั้งระบบ iOS นะครับผมและระบบ Android นะครับผมหากใครสมัครสมาชิกช่อง YouTube ของ LUNG YUT นะครับจะได้รับส่วนลดจากแพ็คต่างๆไปอีกนะครับผมเติมถูกเติมไวต้องเพจลุงยุทธ Channel เท่านั้น
Nice.
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channel นะครับ โอเคครับวันนี้เรามาอยู่กับเกม LINE Rangers นะครับผมแล้วก็มาอยู่กับ ไอ ดี หลักนะครับผมเลเวลตำนาน เก้าสิบเก้า นะครับผมตอนนี้เป็นเวลา สี่โมงเย็นนะครับผมก็หลังจากด่านวิ่งจบนะ LUNG YUT เข้ามาเลยนะครับผมเวลา สี่โมงยี่สิบ นาทีนะครับโอ้โหแล้วก็รับรางวัลครับผมเป็นรางวัลเกียร์นะครับผม top ห้าสิบ นะครับ LUNG YUT จบอันดับที่ สิบหก นะครับท่านผู้ชมก็ได้เกียร์ใหม่มานะครับผมแล้วก็ตั๋วกาชา สามสิบ ใบครับไว้รอสุ่มเดือนหน้าได้เลยครับผม สามสิบ ใบนะในรอบนี้ LUNG YUT หมดขนไปประมาณแสนกว่านะครับผมแล้วก็ได้ตัวแจ๊บมาอีก ยี่สิบ ตัวนะครับผมแจ๊บเบอร์ ยี่สิบ ตัวนะครับแล้วก็เหรียญอีกประมาณเอ่อสามสิบ ล้านนะครับผมโอ้โหแล้วก็เป็นกล่องเขี้ยวมังกรนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองขนนกฟีนิกซ์อีกแปดสิบห้านะครับผมค่อนข้างเยอะเลยคุ้ม คุ้มกับเพชร คุ้มกับเพชรที่แลกขนมานะครับผมโอ้โหแล้วก็คัมภีร์ตรงนี้อีกเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับแล้วก็มีคัมภีร์จากอันดับกิลด์ด้วยนะครับเพื่อนในกิลด์ช่วยๆกันวิ่งก็จะได้คะแนนนะติด top ห้านะครับผมได้ตั๋วมาอีกห้าใบนะแล้วก็คัมภีร์อีกหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดโอ้โหแล้วก็อันดับรถไฟอวกาศด้วยนะครับตั๋วอีกสามสิบใบครับอันดับแปดสิบครับติด top ร้อยครับสำหรับรถไฟอวกาศขอ cap ไว้หน่อยนะครับอ่า top แปดสิบนะครับเมื่อกี้ลืม cap ไอไอไอตรงเกียร์ไม่เป็นไรนะโอเคแล้วก็ได้เหรียญอีเพมอีก หนึ่งพัน เอ็ม นะครับผมโอ้โห มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะลองใส่ตัวไหนได้บ้างนะเดี๋ยว LUNG YUT มองไปที่ตัวนี่นะครับผมบราวจระเข้นะครับผมซึ่งเกียร์ใหม่เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับเกียร์ใหม่เดี๋ยวขออนุญาตไปรับใน เอ่อในทีมนะครับผมในกล่องไม่ใช่ในทีมครับในกล่องนี่ครับรับมาก่อนเลยครับไม้ Sally นะครับผมไม้แซล Sally บ้าอะไรครับไม้เซลฟี่นะครับผมมารับมาหนึ่งชิ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมในครั้งเนี่ยจะเป็นอย่างไรนี่ครับผมมาแล้วขออนุญาตล็อกก่อนเลยนะครับอ่ะโอเคครับที่ LUNG YUT วิ่งเพราะอะไรรู้ไหมครับ มันได้ค่าต้านมาเยอะนะครับผมแล้วก็ค่าใช้จ่ายผลิตแร่มาอีกเยอะด้วยนะครับเดี๋ยวเราลองไปอัปเกรดด้วยกันเลยนะครับตีบวกให้ดูกันเลยนะครับผมว่าค่าแม็กเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่นะครับเราดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับท่านผู้ชมอ่าโอเค โอเคครับผมก็ตีบวกเรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งผมมองว่านะเกียร์วิ่งอ่ะมันควรจะทำค่าแบบนี้แหละครับคือค่าต้าน skill นะเพิ่มจากค่าเกียร์ปกติที่หาแบบสุ่มได้ตามตูกาชานะครับผมก็ปกติมันจะเป็นห้าสิบอันนี้เป็น ห้าสิบสี่จุดหก นะซึ่งเพิ่มมาอีก สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะรวมไปถึงค่าลดแร่ด้วยนะครับปกติเขาให้มาสามสิบอันนี้มาสามสิบสามนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าตรงนี้มันค่อนข้างจะเกินแบบเกียร์ธรรมดาไปนะครับผมผมมองว่าเนี่ยผมเนี่ยควรมีอย่างยิ่งนะเกียร์พวกนี้เพราะว่ามันมาใส่ Ranger ที่เป็นตัว เอ็น เอฟ ที ได้ค่อนข้างจะลดแร่เยอะนะครับผมเพราะว่าตัว เอ็น เอฟ ที เนี่ยมันมีแร่เยอะนะครับแต่วันนี้ผมขอมาลองที่ เจ้าตัวครับผมไกรทองนะครับผมไกรทองนะขอหาค่าเป็นลดแร่หน่อยแล้วกันนะครับจะหาเจอหรือเปล่าครับเนี่ยค่าที่เป็นลดแร่นะครับโอ้โห โอเคครับผมเราเจอค่าลดแร่นะครับซึ่งได้มา เจ็ดจุดหก นะครับเดี๋ยวขอรีค่าสูงๆหน่อยแล้วกันนะท่านผู้ชมมา อยากได้สัก แปดจุดศูนย์ โอ้โหลดไปเยอะเลยครับผมมา โอ้โห หกจุดสอง ครับผม ปั๊บ เจ็ดจุดศูนย์ ครับโอ้โห เจ็ดจุดหก เท่าเดิมครับท่านผู้ชม โอ้โห แปดจุดศูนย์ มาแล้วโอเคครับผมเดี๋ยวขอตีบวกกันตรงนี้เลยแล้วกันนะครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ เรียบร้อยครับใส่ให้กับไกรทองนะฮะแล้วก็มีค่าอันนี้ด้วยนะตีบวกไม่ได้ครับมี เก้าสิบสี่ เดี๋ยวค่อยตีบวกที่หลังนะครับก็สรุปใส่ให้ไกรทองแร่จะเหลือหกร้อยสามสิบเอ็ดครับทุกคนถ้าเกิดเป็นปกตินะถ้าเกิดเป็นปกตินะเราใส่ เราใส่เกียร์ที่มันตามตามแบบปกติอ่ะเออเนี่ยแบบเนี้ยใส่แบบเนี้ยลดแร่อย่างเงี้ยไหมค่าเท่ากันนะมันจะได้หกร้อยห้าสิบเก้าครับหกร้อยห้าสิบเก้าครับแต่ถ้าเกิดเราถอดตรงนี้ออกไปนะแล้วเราใส่ตรงนี้นะเราจะได้ลดไปอีกกระจึ้งหนึ่งนะครับผมกระจึ้งเดียวนะครับผมอ่า มาอีกกระจึ้งหนึ่งนะครับเป็นลดแร่หกสามหนึ่งครับโอเคนิดเดียวก็เอานะครับผมสำหรับเจ้าไกรทองตัวนี้นะครับผมขอลองที่ไกรทองแล้วขอลองไป พี วี พี หน่อยละกันนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับเกียร์ชิ้นนี้ มาครับผมถึงเวลาที่จะมาทดสอบเกียร์แล้วนะครับไม่รู้มันจะมีผลขนาดไหนนะแต่ลุงยุทธจะมาตีให้ดูนะสำหรับโอ้โหมากูเจอโปรก่อนกูก็ขอตบโปรก่อนเลยละกันขอตบโปรแบบนิ่มๆไปเลยละกันนะครับมาเอาไอเอาบาวช้างออกไปนะฮะแล้วเอาไก่ทองมานะครับเพื่อเป็นการตบโปรโชว์ในโชว์ในคลิปไปเลยนะฮะ ตบโปรโชว์ในคลิปนะครับอยู่ไหนเนี่ยไก่ทองผมเนี่ยเฮ้ยผมผมเลยไปแล้วนี่นี่ไก่ทองผมนะแร่หกสามหนึ่งครับทุกคนไปลุยครับ ลุย let's go มา โอเค ไปครับปึ๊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 บมาเลยครับ ตบโปครับ ตบโปครับ ปล่อยห้าตัวพอครับ ปล่อยห้าตัวพอครับ snowman ครับ เออ โปใช่ปะเออ ปล่อยห้าตัวพอ ไปชิวๆ ปล่อยแค่ไก่ทองตัวเดียวพอ ไป ปล่อยแค่ไก่ทองตัวเดียวพอไป เออ มาดิ มา มา ไป let's go อย่าบอกนะ กูจะแพ้โปเนี่ย อือหือต้องสลับทีมเว้ย ต้องสลับทีมเว้ย เดี๋ยวแพ้โปเว้ยเพื่อน เออ มา นี่ โอ้โห เรียบร้อยฮะ อันนี้คือเปิดหัวน้ำจิ้มเงี้ยลองเกียร์ใหม่ <laughs> โอเคครับ ไก่ทองเราเหลือแร่นิดเดียวเองว่ะ ไปลุยกันต่อครับ โอเคครับ เจอกับเป็ดครับ เจอกับเป็ดครับ อ่ะ เราเจอกับเป็ดครับ มา เดี๋ยวไปลอง ไปลองกันหน่อยแล้วกันนะครับผมกับเกียร์ไม้เซลฟี่นะครับผม เกียร์ไม้เซลฟี่นะครับผม เกียร์วิ่งที่เราเพิ่งบรรจุเข้ามานะครับผม เออ มาวิ่งสะสมไว้ครับทุกคนสำหรับลุงยุทธอะวิ่งสะสมกันไว้ก่อนนะครับผมสำหรับเกียร์ไม้เซลฟี่นะครับผมมาลุยกันครับผมเกมนี้เราจะไหวหรือเปล่ากับเจ้าเป็ดนะ เจ้าเป็ดนะครับผมมาไปครับผมมาโดนพัดแล้วครับ ไกรทองเรา ไกรทองเราทำงานหน่อยโชว์เกียร์หน่อยเพื่อนมาพัดไปนะครับโอ้โหโดนแช่ครับท่านผู้ชม โดนแช่แล้วก็กดอมตะไปเลยฮะ จังหวะนี้มาครับผมลุยไกรทองเราอยู่ไหนวะเนี่ยโอเค ไกรทองโอ้โหยืนเฝ้าป้อมแบบนี้ครับผมไปลุยครับยาวๆครับ นี่ฟันเข้าไปหนึ่งทีครับกลางร่มไปหนึ่งดอกครับผมโอ้โห โอเค นะครับผมนี่เรียบร้อยครับ ก็ ผมมองว่าเกียร์ใหม่นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ จริงๆอ่ะมันสู้เกียร์พวก มันสู้เกียร์พวกอ่าสุ่มเอาไม่ได้นะอืมแต่ว่ามันดีตรงค่ามันดีตรงที่มันมีเพิ่มมากกว่าเกียร์ชิ้นอื่นนั่นเองนะแต่สามค่าของมันเนี่ยไม่ดีทุกอันนะครับมันดีแค่สองอันนั่นเองนะอัตราการใช้ skill เนี่ยความจริงแล้วผมมองว่ามันไม่ค่อยจำเป็นเลยนะครับแต่ที่ลุงยุทธวิ่งมาก็เพราะว่า มันเป็นของของแรของแรของดีนะครับผมเออเดี๋ยวเราไปดูระหว่างทางก่อนสิใครมาตีเราบ้างเนี่ยเออ เฮ้ยกอนซุดมาตีเราว่ะเพื่อน ขอชมฝีมือกอนซุดหน่อยสิโอ้โหครับบินดุมาเลยว่ะบินดุมาเลยว่ะเพื่อนมาดูสิจังหวะ step แช่ครับพอแช่แล้วยังไงต่อครับเนี่ยโอ้โหพอแช่แล้วของผมคือประเด็นผมมันก่อตัวได้ไวฮะบอสผมก็แช่กลับไปเลยนะครับผมนี่เป็นยังไงโอ้โห บอกได้เลยว่าปิดไม่ลงนะครับผมจังหวะบอสโหดเนี่ยไอตัว บินดุเนี่ยก็ไปไม่ถึงป้อมนะฮะบอสโหดบินดุก็ไปไม่ถึงป้อมนะครับผมเรียบร้อยฮะโอ้โหมาดิจานโอ้โหเรียบร้อยครับน้องชาย โดนโดนบอท เอ ไอ ของเรานะครับผมเสริมความแข็งแกร่งครับโอเคครับเรียบร้อยครับแตกก่อนนะครับผมท่านผู้ชมก็สรุปแล้วกันนะครับผมสำหรับเกียร์ชิ้นนี้นะครับมีก็ได้นะครับหรือไม่มีก็ได้นะครับไม่ค่อยจำเป็นนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เกมเนี่ยเขาเอาเกียร์เข้ามาให้เราได้สุ่มในรอบโคดโบแล้วนะก็รอดักทางเอาก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะครับผมอ่าส่วนมากคนที่ดองขนไว้เยอะๆเขาก็จะมาวิ่งแข่งกันนะแล้วก็สายวิ่งประจำถ้าเขาอยากได้ก็ต้องมาลงนะเพราะฉะนั้นทุกคนต้องดูดีๆนะครับถ้าเกิดจะลงด่านวิ่งอ่ะต้องดูว่าในรอบเนี้ยพวก top top เทพๆอ่ะเขาลงหรือเปล่านะครับผมในรอบนี้คะแนนก็แบบหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบล้านกันเลยทีเดียวนะเกือบสองร้อยล้านกันไปเลยนะครับท่านผู้ชมโอเคครับยังไงคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ
Nigga made a hit from trapping. No, it's me when I slide when I'm passing. Only first quarter like Madden. I was looking up to the niggas in the hood like a hero. I just made a whole couple mil and I started this shit from zero. I'm getting active. Rolls Royce truck from the back. Nigga made a hit from trapping. No, it's me when I slide when I'm passing. Only first quarter like Madden. I was looking up to the niggas in the hood like a hero. I just made a whole couple mil and I started this shit from zero.